สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ อั๋น ดั้มซิ่งยี่สิบสองล้อ ตอนนี้จะพาไปดูเขาลงอินคุกกันนะครับไออยู่เส้นคลองสิบสองนะครับ ดูเห็นว่าหน้างานค่อนข้างแคบนะพอดีอยู่ที่หน้างานสองคันนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับ รอไปดูที่หน้างานกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ถึงหน้างานกันแล้วนะ อ่า มีรถจอดอยู่ จะพาไปดูหน้างานกันนะครับ ไหนท่วมได้ <laughs> อ่า ฮะ อืม ฮะ โอ้ยยกสูงแท้โอ้นะมันสิหนาด้วยนะ โอ้ทางด่างผมมียกยกอีกยกอีก ยกอีกยกอีกหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง เออมันสิไหลพวกทีเดียวได้ผมว่านะ พอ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 ไปเลยกระชากกระชาก ไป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  ไปไป ไป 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 แต่เบรกกระชากนะ มัน มันติดฝนนะฝนตก เออ เทลาดเทลาด <laughs> ใส่พิเศษ ก็ บ่เห็นแล้วต้นไม้บังบอกเลยไปกระชากไปกระชากไปเรื่อยๆแล้วมันสิหนา ไปกระชากไปเรื่อยๆมันยังไหลอยู่ ยังเหลือบักหลาย ยกอีกหน่อยนึง มองไหนลูกไปมองหลังบ้านเขาเนี่ยเตะมันกลับรถอ่ะ อ๋อ อ๋อทางใน อ่า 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 เทตรงไหนนะ ไปไป ยกอีกยกอีกยกอีก พอพอไปไป เออ แถมลูกลังใหม่เข้าพร้อมกันนะ <laughs> อุกกาบาตเออ พอแล้วมาลงแล้วมาลงแล้ว เอารถไถแล้วบ่เข้าแบบอ่ะ อีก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  พอไปกระชากไป ไปไปจากไปเลย ไป ยกอีกยกอีก พอพอพอ ไปไป ไปจากไป ไป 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 ไปไปเรื่อยไปเรื่อย ยกอีกหน่อยนึง ยกอีกหน่อยนึง ยกยกยก พอพอ ไป มึนดิ เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไปเรื่อยไปเรื่อย ยกเกียร์ฝากเลยยกเลย ยกเลยยกไปเลย ไปไหลไป ท่านแหละเหลือเหลือหน่อยเดียวพอ อืมหมดแล้วหมดแล้วลงเลย ไปคืนคืนก่อนคืนก่อนคืนก่อน มาคืนแม่มา ไปขึ้นตรงขึ้นตรงแม่ค่อยๆซ้ายแม่ค่อยๆซ้าย ไปแม่ซ้ายไปแม่ซ้ายไป ซ้ายเรื่อยๆซ้ายเรื่อยๆแม่ขึ้นตรงแม่ขึ้นตรง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไหลขึ้นแม่ต้องตรงกัน สายไปสายไป สายไปสายไป ขึ้นขึ้น ว่าได้ปะ หักสายแล้วนะหักสายกันเนาะ ไปอีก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  หักซ้ายไป ซ้ายหักซ้ายอีกหักซ้ายเลยหักขวา หักขวาไปพอ พอพอ มาแม่ซ้ายมา ซ้ายหน่อยหนึ่งซ้ายหน่อยหนึ่งขึ้นขึ้นมาตรงขึ้นมาตรง ขึ้นลองตรงขึ้นลองตรง ไปขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นขวา ขวาอีกขึ้นขวาอีก มามามา มาค่อยๆขึ้นมาเรื่อยค่อยขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นอีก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  ขึ้นขวาขึ้นขวา ตามตามนี่ตาม สายตามเลยสายตามเลย ขึ้นหล่อขึ้นหล่อตรงขึ้นหล่อตรง ขึ้นหล่อยิงล็อกดันเลย ได้ปะ ลงเลยเหรอ ลงทรงนะทรงสี่หมื่นวะ หล่อขึ้นตรงๆเลย แล้วค่อยพ่นรอนาพ่นมางานก็ค่อยหักซ้ายตาม ลมเบิดเดี๋ย ส่งเลยส่งเลย ปืดขึ้น ว้ายหมื่นแล้ว ถอยพับกันถอยพับกัน ปลดพลล็อกกัน ปลดพลล็อกปลดพลล็อก หมื่นมันหมื่นดันมาไปมาถอยถอยหักขวาถอยหักขวาไปเลย บอบอบอหักซ้ายไป โอ้สายไฮดรอลิกคือตึงแต่พอพอ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสายไป อ๋อ พอพอ มามาค่อยสายมาถอยหลังมา มาสายไปเรื่อยสายไปเรื่อยขึ้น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  ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นขึ้นขวาค่อยๆขึ้นขวา ตาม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 เลย เออขึ้นก่อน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  ขึ้นไปเบิดเลย บ่บ่บ่อย่าฟ้าอย่าฟ้ามันที่มืนมันดันมาไป มันที่ดันตกบ่อไปฟังฝุ่นนะถอยพับมาก่อน ผู้สายมันลิกตึงแต่ว่า ถอยพับมาอีกสักนึง หักขวาถอยหักขวา พอ พอพอพอเดินหน้าไปเดินหน้าหักซ้ายไป ขวาขวาขวา เออ หักซ้ายไปเลยเนี่ย ซ้ายซ้ายซ้าย พอพอ มาค่อยขวา หักหักขวาหน่อยนึง หักขวาหน่อยนึงแล้วก็ เลียงมาเรื่อยๆ อ๋อ คือรอตรงคือรอตรง อ่าคือรอแม่ตรงมาเรื่อยแม่ตรงมาเรื่อย แม่ตรงมาเลยแม่ตรงมาเลย แม่ตรงมาแม่ตรงมา ไปสายไปไปสายไป ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นตรงก่อน มายิงล็อกยิงล็อกเลย ยิงล็อกแล้วหักสายไปเลย เบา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  อะไรวะ ลากไปไหมดู ลากไปไหมดู ตะเลิดแล้วประทันแล้วเดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าหักสายไปก่อน หักสายไปสายไปขวาขวาไป สายขึ้นมันเนี่ย อ่าเอาค่อยค่อยค่อยๆขึ้นสามเหลี่ยม ไอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นอีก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  อ่าแม่ตรงตรงแม่ตรงค่อยๆตามมาเนี่ยตามตามมาเนี่ย สายไปสายไป สายไปสายไป รอนะที่ตกปะนะ อะไรแล้ว สายพับมาหักซ้ายไอ้หักขวาหักขวา